เทรนด์ความยั่งยืนหรือ ESG เนี่ยในต่างประเทศมันก็มีมาสักพักแล้ว แต่ว่าในความเป็นจริงของโลกใบนี้เม็ดเงินหรือว่ารัฐบาล government ต่างๆเนี่ยพยายามสนับสนุนให้ทุกธุรกิจมีความเกี่ยวข้องกับ ESG นะที่เราจะเห็นได้ชัดปัจจุบันก็คือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ environment ชัดเจนมากว่า clean energy กับเรื่องของ good governance เพียงแต่ความยากของนักลงทุนในปัจจุบันก็คือการลงทุนในธุรกิจหรือในหุ้นกลุ่มนี้มันยังไม่ได้สะท้อนกลับมาในเชิงผลตอบแทนที่ตรงกับที่คาดหวังเพราะนั้นลงทุนจะต้องเลือกเป้าหมายคือฉันจะลงทุนเพื่อให้ได้กำไร หรือลงทุนในบริษัท ESG แล้วก็วิธีหรือมาตรฐานในการวัดบริษัทที่มี ESG ดีๆ มันก็ยังไม่ได้ไปทางเดียวกับผลกำไร ในอนาคตคิดว่าแนวโน้มตรงนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่กระบวนการวัดว่าแต่ละบริษัทมีความสำคัญกับ ESG ยังไง แล้วบริษัทที่มี ESG ที่ดีเขาสามารถที่จะเติบโตทำกำไรได้อย่างยั่งยืน ตรงจุดนั้นตัว ESG กับตัวผลตอบแทนมันจะมาคู่กัน เพียงแต่ณปัจจุบันมันเป็นเหมือนช่วง early stage หรือช่วงตั้งต้นที่หลายอย่างมันยังไม่ลงตัว เพราะนั้นนักลงทุนเนี่ยแหละก็จะต้องรับความเสี่ยงของคนที่ชอบลง early เหมือน early adopter เนาะว่าบางครั้งหุ้นที่ลง ESG ดีเอ้ยอาจจะผิดพลาดก็ได้ จุดนี้จะไม่ถึงจุดที่เขาจะทำกำไรเยอะๆ ก็ได้เพราะเป็นช่วงจุดตั้งต้น ถ้าใครจะลงทุนช่วงเนี้ยคิดว่าจะต้องเลือกให้ดีมากๆเลย แต่ถ้าใครที่มองเทรนด์ระยะยาวเนี่ยอย่างน้อยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้ลงทุนในบริษัทที่มี corporate value ระยะยาวที่ดี ก็คือมี good governance ที่ดี แล้วก็ทำเพื่อสังคม ระยะยาวมันจะสร้าง value ได้